ชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาพื้นฐานเป็นยังไงกันบ้าง มาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงชาวราศีพฤษภนะครับ ในพื้นฐานดวงชะตาของทุกคนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เนื่องจากชาวราศีพฤษภดาวเจ้าเรือนเป็นดาวธาตุน้ำประกอบกับคุณอยู่ในเรือนดิน ฉะนั้นคุณเป็นคนที่นิสัยที่ยากแท้อย่างถึงดูความรู้สึกไม่ได้ เป็นคนที่นิ่ง นะครับ ถ้าคุณนิ่งคุณเงียบสงบ ยากที่จะดูได้ แต่ในทางกลับกันแนวคิดของคุณ คุณเป็นคนที่คิดนอกกรอบ คิดไม่เหมือนกับคนอื่นที่คิด แล้วคิดในเรื่องที่ดีสำเร็จเร็ว นะครับ เช่นที่อาจารย์บอกยกตัวอย่างว่าคุณเดินคนเขาเรียนกันมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึง สิบ แต่คุณเรียน หนึ่ง สอง สาม เพื่อพร้อมเพื่อน แต่คุณต่อยอดโดดไป เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะคุณเข้าใจขั้นตอนแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาเรียน สี่ ห้า เป็นต้นนะครับ นี่คือการคิดนอกกรอบของชาวราศีพฤษภนะครับ ประกอบกับพื้นฐานของชาวราศีพฤษภนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนรักสวยรักงาม เป็นคนที่จะต้องมีการวางแผนทุกครั้งที่จะทำอะไร มีต้องมีการวางคิดสเต็ปหลักการที่ชัดเจนถึงจะทำนะครับ ฉะนั้นเนี่ยความนิ่งของคุณบางที ยากแท้อย่างถึงดูไม่ออกนะครับ ในส่วนตรงนี้แต่ชาวราศีพฤษภนั้นสิ่งที่อยากได้คู่ครองคนใกล้ชิดคือคนที่เป็นบุคลิกที่เป็นลักษณะเป็นดาวอังคาร เนื่องจากว่าดาวอังคารในช่องคู่ครองคนใกล้ชิดของคุณเนี่ยเป็นคู่มิตรคุณด้วย เพื่อต้องการคนที่จะมาปกป้องคุณที่เป็นชาวราศีพฤษภ ฉะนั้นบุคลิกของดาวอังคารที่บอกแล้วนะครับ เป็นคนที่มีกล้าพูดกล้าคิดคิดอะไรพูดตรงๆ ไม่ต้องโกหกกัน อันนี้ถูกใจคุณเลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ ในเรื่องเกี่ยวกับความแคล่วคล่องว่องไว บอกปุ๊บทำปั๊บ นะครับ ฉะนั้นชาวราศีพฤษภจะชอบคนที่เป็นปกป้องเป็นปากเป็นเสียงแทนคุณนั่นเองนะครับ ในเรื่องอาชีพของชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่ดีคือหนึ่งอาชีพเกี่ยวกับเงิน อาชีพธนาคาร อาชีพเกี่ยวกับความสวยความงาม อาชีพเกี่ยวกับในเรื่องของสถาปนิก อินทีเรีย นะครับ อาชีพที่เป็นนักแสดง หรืออาชีพที่เป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังนักแสดงได้เหมือนกันนะครับ ในลักษณะของการออกแบบแนวคิดหรือเป็นนักวางแผนเป็นต้นนะครับ ส่วนคู่ครองของคุณนะจะเป็นในลักษณะอาชีพที่เหมาะสมและถูกโฉลกเลยนะครับ เหมือนเป็นตัวแทนของคุณคือหนึ่งอาชีพตำรวจ อาชีพทนาย อาชีพวิศวกรที่จะต้องใช้ในเรื่องเกี่ยวกับความเสี่ยงหรืออาชีพเฉพาะนะครับอาชีพงานบริการเป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งที่จะเสริมคุณสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับส่วนในเรื่องการงานการงานของชาวราศีพฤษภจะชอบทำงานที่เป็นในลักษณะการแก้ปัญหาชอบทำงานที่เป็นลักษณะที่จะต้องใช้ความสามารถพิสูจน์ในเรื่องของโครงการต่างๆและใช้ระยะเวลาใช้ในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงความรอบคอบเข้ามาคิดมาเกี่ยวข้องฉะนั้นงานคุณคุณจะไม่ชอบทำงานที่ซ้ำซากจำเจสำหรับชาวราศีพฤษภจะชอบทำงานที่ลักษณะ มาเร็วไปเร็วเคลมเร็วจบงานได้ตังค์ จะเป็นในลักษณะนี้เป็นหลักนี่คืออาชีพของชาวราศีพฤษภที่ชอบทำนะครับในส่วนของด้านเกี่ยวกับคู่ครองคนใกล้ชิดอาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับในส่วนของอาชีพอาจารย์บอกไปแล้วแต่ในส่วนของในเรื่องของความเจริญนะครับความเจริญของคุณนั้นอาจารย์บอกเลยว่า คุณจะต้องมีความมั่นคงมีความรอบคอบ นะครับสำหรับชาวราศีพฤษภคุณถึงจะทุ่มเทไปในสิ่งตรงนั้นฉะนั้นในเรื่องความเจริญของคุณอาจารย์บอกได้เลยว่าไม่ได้มาง่ายๆฉะนั้นคุณต้องมีการต่อยอดสองรอบสามรอบถึงจะมีความเจริญได้เนื่องจากว่าดาวในช่องสุภะของคุณนะครับมันเป็นดาวเสาร์ซึ่งมันเป็นดาวที่ขัดกับดวงของคุณแต่ถ้าเกิดคุณมีคู่ครองคนใกล้ชิด นะครับที่เป็นดาวอังคารมาเสริม นะครับได้ก๊กได้เหล่าทำให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้นเป็นต้นนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาองค์ประกอบด้วยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภ สีมงคล สีมงคลของชาวราศีพฤษภที่ดีเลยนี่คือสีชมพูจะเป็นชมพูอ่อนชมพูแก่ ได้ทั้งหมด นะครับ ส่วนในเรื่องของทิศมงคลนะครับทิศมงคลของชาวราศีพฤษภแน่นอนครับ คุณเป็นดาวที่เจ้าเรือนเป็นดาวศุกร์ นะครับ ตัวพื้นฐานของคุณเนี่ย จะดีไม่ดีเอาทิศเหนือไว้ก่อนอันนี้อันดับแรก นะครับแต่ถ้าจะเอาเสริมคุณเสริมคุณของคุณในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับหน้าที่การงานที่อาจารย์บอกเลยนะครับ ทิศที่น่าจะเสริมนะครับคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ อันนี้บอกไว้เลยนะครับส่วนสีมงคลก็คือสีชมพูนั่นเอง นะครับอันนี้โดยรวมของชาวราศีพฤษภหลายท่านนะครับ ดวง ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาของคุณที่อยู่ในราศีนั้นด้วย ถ้าเป็นดาวคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลที่เหมาะสมยิ่งส่งคุณแต่ถ้าเป็นดาวคู่ศัตรูก็จะลดหลั่นลงไปโดยเฉพาะในช่วงนี้นะครับผู้ใหญ่แก่ผู้ใหญ่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวชะตาราศีพฤษภนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่ามันส่งผลถึงในเรื่องของความเจริญของคุณขอให้คุณมีสติ นะครับคุณจะผ่านมันไปได้นะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภหากชอบกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์จะทำสิ่งดีๆมาให้นะครับ สวัสดีครับ